อันนาสมหาสมณะ พระวรสารบุญยรบทที่ 18 เป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาสมณะชื่อว่าอันนัส ในสมัยหนุ่มๆ อันนัสเคยเป็นมหาสมณะของกรุงเยรูซาเล็ม เขาเป็นบิดาของภรรยาคายาฟาส แม้คายาฟาสได้เป็นมหาสมณะในสมัยของพระเยซูเจ้าแทน แต่อิทธิพลของชายชราผู้นี้ยังคงอยู่ในทุกแห่งครับ คืนนี้อันนัสกำลังรอคอยนักโทษคนหนึ่งเพื่อสอบสวน ซึ่งไม่ถือว่าเป็นการพิจารณาคดี และเขาก็ไม่ควรทำเช่นนั้นด้วย ควรถือว่าเป็นเพียงการสืบหาข้อมูลเท่านั้น ทุกอย่างต้องวางแผนไว้ให้รอบคอบ การจับกุมพระเยซูเจ้าไม่ใช่เรื่องง่าย มหาสมณะรู้ดีว่าพระองค์ทรงเป็นนักเทศน์ที่ประชาชนนับถือ และให้ความนิยมมากเกินไป ต้องห้ามไม่ให้พระองค์เทศสอนอีก เขาต้องได้คำตอบที่เป็นข้อมูลตามที่เขาต้องการ เพื่อให้การพิจารณาคดีประสบความสำเร็จ เขาถามพระเยซูเจ้าเรื่องสิทธิ์ พระองค์ทรงมีสิทธิ์ติดตามกี่คน บางทีอาจมีไม่มากพอที่จะทำให้เขาต้องกลัวคำถามที่สองคือพระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนอะไรแก่ประชาชน พระองค์เป็นกบฏหรือว่าดูหมิ่นพระเจ้า เขาต้องรู้คำตอบให้ได้
เราพูดให้โลกฟังอย่างเปิดเผย เราสั่งสอนอยู่ในศาลาธรรมและในพระวิหาร เราไม่เคยพูดสิ่งใดเป็นความลับ ประชาชนรู้ว่าเราพูดอะไร
เจ้าตอบเช่นนี้กับมหาสมณะได้เหรอ
การกระทำเช่นนี้ผิดกฎหมายโรมัน เพราะไม่อนุญาตให้ชาวยิวได้การทำร้ายร่างกายหรือประหารเพื่อนร่วมชาติ อันนาสคิดว่าควรจะหยุดการสอบสวนดีไหม
ถ้าเราพูดผิด จงชี้ให้เห็นว่าเราผิดยังไง แต่ถ้าเราพูดถูก ท่านตบหน้าเราทำไม
อันนาสรู้ว่าการกระทำของเขาล้มเหลว พระเยซูเจ้าไม่ทรงยอมหยุดสอนข้อคำสอนของพระองค์ พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะสั่งสอนประชาชนต่อไป พระเยซูเจ้าถูกนำมาอยู่ต่อหน้าสภาสูง หัวหน้าสมณะในการไต่สวนคือมหาสมณะคายาฟาส คำถามที่เขาต้องการถามอย่างแท้จริงไม่ใช่เรื่องพระองค์ไม่ถือตามพระบัญญัติ แต่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงอ้างว่าทรงใช้อำนาจของพระเจ้า ถ้ามหาสมณะไม่สามารถควบคุมผู้คนอะไรจะเกิดขึ้น พระเยซูเจ้าต้องหยุด แม้จะต้องใช้เวลาทั้งคืนเพื่อทำให้พระองค์หยุดสั่งสอนประชาชนก็ต้องทำ อันนัสต้องรอดูว่าสภาสูงจะจัดการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร ชายชรารู้ว่าเขาพยายามประนีประนอมกับพระเยซูเจ้า แต่ไร้ผล อันนาสเป็นบิดาของภรรยามหาสมณะแห่งกรุงเยรูซาเล็มเขาพยายามควบคุมชีวิตทางศาสนาของประชาชน แต่พระเยซูเจ้าทรงเผชิญกับความท้าทาย ชาวยิวพยายามทำลายอำนาจของพระองค์ โดยครั้งแรกพวกเขาให้คนไปจับกุมพระองค์ต่อมาก็มุ่งมั่นที่จะพูดหว่านล้อมเพื่อให้พระองค์ยอมจำนนนะครับ แต่พระเยซูเจ้าไม่ทรงตกหลุมพรางเมื่อฟังคำถามยากๆของพวกเขาและไม่หลงกลในวิธีการของพวกเขาอันนาสเข้าสู่การแข่งขัน เขาคอยท้าทายอำนาจของพระเยซูเจ้าเราก็เช่นกันเราไม่อาจทำให้พระองค์หลงกลในสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญ หลายศตวรรษมาแล้วหลายคนพยายามให้พระองค์หลงกลแต่ก็ไม่สำเร็จ มีทางเลือกที่จะเผชิญกับสิ่งนี้คือ ยอมรับพระองค์เหมือนยอมรับพวกธรรมาจารย์ หรือมิฉะนั้นก็ปฏิเสธพระองค์